สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอตารางเก้าช่องแบบอย่างแม่พิมพ์ที่ดีและครูที่ดีของนักเรียนค่ะ ดิฉันนางสาวสิรานี งวงชลรหัสนักศึกษาศูนย์สามเก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐชา พราหมน้อย รหัสนักศึกษา ศูนย์สามเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางนางสาววิชญาดา ยามาเลนรหัสนักศึกษาศูนย์สามสี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิโลบล คงแก้ว รหัสนักศึกษา ศูนย์สามสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวธัณวรัตน์ ดำสอนรหัสศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวปริยากร ทองเกลี้ยงรหัส ศูนย์สี่หนึ่ง ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ เซ่หลีรหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวฐิติมาทองเต็ม รหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าสาม ค่ะ
และดิฉันนางสาวฟาติน อาลิแอรหัสนักศึกษา ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ
แบบอย่างแม่พิมพ์ที่ดี หนึ่ง ครูสะท้อนและประเมินตัวเอง ครูนั้นควรเป็นแบบอย่างที่ดี ธรรมชาติของครูต้องรู้จักใฝ่เรียน และต้องรู้จักพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ
สองนะคะคอร์รัปชันนะคะ มีคนซื้อซื้อเสียงแต่ครูไม่เอาเป็นครูที่มีความสุจริต เป็นครูที่ซื่อสัตย์เพราะการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์นั้นเป็นกฎหมายของประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะสามนะคะ ครูผู้เสียสละ ครูผู้เสียสละ ทำให้ความเหลื่อมล้ำที่ปรากฏในพื้นที่โรงเรียนที่ซึ่งทำงานกับเด็กนั้น ครูมีหน้าที่แค่อุดรอยรั่ว ความเหลื่อมล้ำเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ทำได้สิ่งเหล่านี้ทำไม่ได้ให้เรากลับไปตั้งคำถามถึงโครงสร้างรัฐ ที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำยัง ทั้งยังทำให้ความเหลื่อมล้ำในโรงเรียนไม่ได้ถูกมองเห็นค่ะ
สี่ ครูปลูกฝังความมั่นใจแก่นักเรียน การสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง และกระตุ้นส่งเสริมให้เด็กมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่ดีนั้น ครูจะต้องทำให้เด็กเห็นคุณค่าการทำงานหนักและการเรียนรู้และการท้าทายค่ะ
ห้านะคะ ครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กนะคะ ครูที่แท้จริงนะคะ ต้องเป็นผู้ที่ทำแต่ความดีค่ะ คือต้องขยันหมั่นเพียรค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และต้องตระหนักอดทนอดกลั้น สำรวม ประพฤติระวังความประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดี รวมทั้งต้องซื่อสัตย์สุจริตนะคะ และก็ความจริงใจ วางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจอคติค่ะ
หกนะคะ ครูเป็นคนอบรมบ่มเพาะให้เด็กเป็นคนดีค่ะ คุณธรรมเป็นความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตใจ จนเกิดเป็นจิตสำนึกที่ดีงาม และมีความกตัญญูส่วนจริยธรรมนั้นนะคะ เป็นความประพฤติหรือแนวทางในการปฏิบัติตนที่เหมาะสม แก่การยึดปฏิบัติตามความดีงามแห่งคุณธรรม เพื่อเสริมให้ผู้เรียนเติบโตและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข และมีศีลธรรมไม่ละเมิดต่อสิ่งที่ เป็นเหตุทำลายความดีงามแห่งคุณธรรมจริยธรรมให้เสื่อมลงค่ะ
ข้อเจ็ดนะคะ ครูส่งเสริมอาชีพให้แก่เด็กค่ะ เป็นแนวคิดใหม่ในการจัดการศึกษานะคะ ก็คือการให้ชุมชนและ ทุกส่วนร่วมของสังคมมีส่วนในการจัดการการศึกษา ทั้งนี้เนื่องจากโรงเรียน เป็นของชุมชนและชุมชนมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน โดยการรู้เห็นและความร่วมมือของประชาชนในชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชนจึงมีความสำคัญเช่น การทำอาหารและก็การ สอนให้เด็กขายของออนไลน์ค่ะ
ค่ะ แปด คนเก่งคู่ความดี การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญ ในการสร้างการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติและ คุณธรรมของบุคคล สังคมและ หากบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชน ได้อย่างครบถ้วน
เก้านะคะ ความพยายาม ความพยายามหมายถึงความสามารถบุคคลที่เอาชนะปัญหาอุปสรรค หรือทำงานให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่วางไว้ อย่างมีประสิทธิภาพโดยการใช้ความพยายาม มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ปรารถนาให้เกิดผลประโยชน์อย่างดีค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ